คน I N F P แพ้ทางคนแบบไหน
คน I N F P นะเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหว emotional ค่อนข้างสูง คนที่เขาจะแพ้ทางคือคนที่เข้าใจในอารมณ์เขาจริงๆ ว่าสามารถตัดสินใจในบางเรื่องบางเรื่องที่คน I N F P ไม่อยากตัดสินใจหรือไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวได้อยากจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผล เวลาฟังเรื่องของเขาจะไม่ใช้อารมณ์มาตัดสิน เปิดกว้างให้คน I N F P สามารถฟุ้งความคิดของเขาได้ โดยที่เราไม่เข้าไปขัด เราว่าคนไทย I N F P คือแบบชอบประมาณนี้มากๆเลย ความที่คน I N F P อะอารมณ์ที่แบบความโลเล มีความไม่มั่นคงใครที่เข้ามาตบความคิดของเขาอะให้เข้าที่อะบางทีค่อนข้างที่จะชอบระบายความรู้สึกต่างๆ
ตบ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 
เวลาที่เขาไปเจออะไรมาระหว่างวันแบบมาเล่าให้เราฟัง ถ้าคุณช่วยให้คำปรึกษาที่ดีกับเขา เราว่าคน I N F P จะชอบแบบมาคุยกับคุณบ่อยๆเว้ยจะทำให้เขารู้สึกคนนี้แหละเป็น safe zone ของเขาคน
อืม
I N F P ก็จะรู้สึกว่าแพ้ทางคนแบบนี้แหละ แล้วคน I N F P แพ้ทางคนแบบประมาณนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นแบบไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ มาช่วยกันแชร์กัน